สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีพ่อคาพาเลาะคือเก่าคือหลังครับ เป็นจังไดเนาะผ่านไปแล้วมื้อหนึงพี่น้อง <laughs> อีพ่อคาพาเลาะ ก็เลยถามข่าวถามข่าว ผู้ที่รับชมรับฟังอีพ่อคาพาเลาะถึงสีบ่เป็นแฟนคลับที่หลาย เอฟ ซี บ่หลายแต่ว่าก็เป็นกำลังอกกำลังใจ ให้อีพ่อคาพาเลาะเลยมาเนาะครับถึงที่การดูบ่หลายคือเพิ่น ก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจหลายๆเป็นพระคุณ มาถามข่าวนี่บ่มันถามข่าวหยังดอกครับ เพราะว่า โค้งสุดท้าย ที่มาขอกับเจ้าแม่ พยอมใหญ่อยู่ข้างหลังนี่ครับ เออเอ๊ะ เพิ่นให้ธูป มาจุด ให้ลูกปิงปองมาว่าง ขึ้นหน้าลงหลังอีพ่อข้าก็เฮ็ดคือกันแหละครับพี่น้อง อ่าธูปเพิ่นก็มาจุด ก็ เป็นเลขที่ท่านผู้ชมได้รับชมเนี่ยเนาะ ที่ท้ายออกไปกันผู้ใดชมหมดชิปได้หลายจังสิเห็น อ่าผู้ใดว่าชมหมดชิปก็จะไปเห็นลูกปิงปองกับธูปเนาะครับเนาะธูปที่เทวดาเพิ่นให้มาได้ วันที่นี้พอข้าพระก็เลยอยากถามข่าวถามข่าว เอฟ ซี ท่านผู้ชมผู้ฟังท่านบอกว่า <laughs> เฮ้ยก็เลยได้โอกาสดีลงมานี่นะครับลงมาหาเจ้าแม่ พยอมใหญ่อายุหลายร้อยปีเคยได้โชคได้ลาภน้ำเพิ่นอยู่ครับ งวดที่ก้อนกับต้นอเทเนี่ยงวดนี้ที่ละครับ สลับบ่ถือทาง กะลันเป่าครับ ไปเอาเลขจอไว้ทั้งหน้าพี่น้องเอ้ยไปเอาเลข นอหนูไว้ทั้งหลัง อันคู่หนึ่งก็เอาเลขหอไว้ทั้งหน้าเอาตัวนอไว้ทั้งหลัง ผันว่าเอาตัวนอไว้ทั้งหน้าเจ้าคู่ครับ มันไปหาลอตเตอรี่ ก็เอาตัวนอไว้ทั้งหลังหมด เอาตัวหอไว้ทั้งหน้าเอาตัวจอไว้ทั้งหน้าเอาตัวนอไว้ทั้งหลังคือกันหมดลันเป่าเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะครับมันอยู่กับดวงอยู่กับวาสนาอยู่กับโชคครับบ่มาเลยงวดนี้แต่ว่า อันจอนอหอนอนั่น มาอยู่ แต่ว่าสลับ บ่ถือทางครับผม ความซื่อความตรงเนาะ เอา งวดนี้ผ่านไปโอกาสใหม่ก็ยังมี นะครับ อ่าอย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าไม่พอข้าพลาดเราเด้ออันนี้มาคุยมาจ๋ามาถามข่าวถามข้าวครับ ท่านผู้ชมครับ หาเถียท่านผู้ชมเพิ่นอยากติดต่อยหอยตามอีพอข้าพาเราะ เออก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ครับผม เออหาเถียผู้เพิ่นอยาก เบิ่งอยากชมนะรายการของอีพอข้าพาเราะวันต่อไปอยากติดตามคลิป อ่าพอเศร้าเฮ็ดดอกครับพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกลัวว่าหมด คนชมหมดคนเบิ่งหมดคนฟังพุ่นล่ะ อันเลี้ยงโชคเลี้ยงลาภนั่นก็เป็นธรรมดาครับผม อ่ามันอยู่กับดวงวาสนาอยู่กับโชคกับหมานแน่อยู่จังนี้พ่อค้าเนี่ยก็สลับบ่ถึกทางครับ เออสลับบ่ถึกทาง เพราะว่าเอาตัวหอมาไว้ทางหน้าครับเอาตัวนอไปไว้ทางหลัง อันนึงก็เอาตัวจอมาไว้ทางหน้า เอาตัวนอไปไว้ทางหลัง นะครับเขาก็ถามอยู่ได้ล่ะเขาว่าเจ้าคือซื้อลอตเตอรี่แนวนี้เจ้าคือบ่เอา ตัวนอมาไว้ทางหน้าไอ้คนมันอยู่กับดวงวาสนา ว่าไปนั่นนะครับขาดจะได้บินมาคนออกเจ้าดอกเพิ่นว่าขาดสิบ่ได้บินมาแล้วก็เซินหนีเพิ่นว่า โอ้ยมันก็เซินหนีซะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หน้าหน้าคิดตังบ่มีแนวเที่ยงมันเด้อนะ คำพ่อโบราณเพิ่นว่าให้เพียเหนือตกใต้ อีพ่อค้าพระเราะบ่เพียเหนือตกใต้ครับยิ่งตรงเลย <laughs> เออเป็นคนมักตรงๆครับ เว้าก็เว้าตรง ได้ก็คือได้เสียก็คือเสียครับเป็นของธรรมดา เว้าลบหน้าลบหลังบ่เป็นหรอกครับ ธูปก็ได้จากไสก็ว่าไปจังซั่นล่ะครับเทวดาเพิ่นให้มาจักอ่า ผู้ใดเบิ่งจบคลิปนั่น สิเห็นครับสิเห็นเลขธูปแล้วก็สิเห็นเลขลูกปิงปองเทวดาเพิ่นให้มา ขึ้นหน้าลงหลังครับ ขึ้นหน้าก็ขึ้น จากเลขหน้าสมมติว่าจังเป็นเลขห้าก็ขึ้นไปเป็นเลขหกครับ ลงหลังก็คือ ไป คันสมมติว่าเป็นหนึ่งก็ลงไปเป็นศูนย์ สลับกันที่พอค่าเห็นสิตลอดครับ แต่ว่าเลขธูปเนี่ยบ่ได้สลับกับโกงเป๊ะเลยแต่ว่าผิดแต่ว่ามาว่างมาว่างตำแหน่ง ตัวจอกับตัวนอบ่ถูกทางก็สิตัวหอกับตัวนอบ่ถูกทางก็สิมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮาประมาท ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เอ้ยก็เว้าไปแล้วธรรมะเนาะเฮาเว้านำเพิ่นเนาะครับเนาะเพราะว่าถือศาสนาพุทธก็เว้าไปนำเพิ่นแน่แต่ว่า ท่านผู้ชม งวด โอกาสหน้ายังมีอยู่ <laughs> เอออ่าเบิ่งเบิ่งไปครับติดตามไปที่พ่อค้าพาเลาะก็สิค่อยๆหาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมรับชมไปสิเรื่อยๆแหละครับผม คำฝันก็ฝันอยู่ดอกครับฝันก็ฝันคือจังเว้าแล้วอันนั้นฝันนั้นบ่ได้แปลงเลยครับ เป็นความจริง บ่ได้แปลงครับฝันมักฝันไปแล้วนั่นอีหลี อ่าเป็นคนมักฝันไปแปลกๆแหวกแนว นะครับ ท่านบอกว่าก็เลยมาแก้ท่านผู้ชมมื้อนี้บ่มีหยังหรอกครับท่านผู้ชมมาเว้ามาคุยมาจาอ่า อ่าซ้ำ ถ่ายของ โชคลาภผ่านมาได้สิดอกมาถามข่าวถามข่าวท่านผู้ชมเบิ่ง ว่าเป็นจังไดตอนอตอนแน่บ่สนอกว่า เฮ้ยอีพ่อค้าพาเราะนี่ งวดนี้ ประมาทครับ สลับตำแหน่งบ่ถูกทาง เออเออหมู่เดียวกันเขาก็เบิ่งอยู่เดะล่ะเขาก็ว่าเอ้ยเจ้าก็บ่เอาเลขนอมาไว้ทางหน้าจักตัวแหน่คือเอาแต่เลขนอไว้ทางหลังเหมือนกัน พะนะที่พ่อค้าอะไรเพิ่นหมดเสริมไปเลยนะขาดสิได้บินมาคุณนกเจ้าพะนะ ขาดสิบ่ได้บินมาแล้วก็เชิญนี่เอามื้อนี้มาเว้ามาคุยมาจา ถามข่าวถามข่าวท่านผู้ชมสุหม่องสุบอนที่เคยเป็นกำลังอกกำลังใจให้พ่อค้าพาเลาะ ถึงสิเป็นการดูเล็กๆน้อยๆนิดๆน้อยๆ เออ ก็ยังเป็นบุญเป็นคุณอยู่ครับ ถือว่าท่านผู้ชมยังให้ความอนุเคราะห์ ให้ความสงสารที่เบิ่งคลิปของอีพ่อค้าพาเลาะ ตลอดเรื่อยมาเนาะครับ ถึงว่าสิบ่มีคอมเมนต์มา หลายสิบ่มีคนชอบหลายแต่ว่าก็เป็นกำลังอกกำลังใจ ซ้ำกันกับ กองบุญกองกุศลสู้คำไปแหล้วครับพี่น้อง ดีใจหลาย เห็นท่านผู้ชมเพิ่น ตอนอแต่แน่ให้นิดๆน้อยๆก็ดีใจครับถือว่า เป็นผู้อุดหนุนคำสู้อีพ่อค้าพาเลาะ อยู่ตลอดเรื่อยมา ครับ บัดนี้ คันมีความฝันแปลกๆก็สิแก้ให้ฟังอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันต้องใส่ คำภาวนานำแน่ครับ ภาวนาเอิ้น พระอรหันต์นี่แหละมาให้เพิ่นมาเว้ามาคุยมาให้คำฝันแต่ก่อนนี้พ่อค้าพาเลาะ ก็เคยหาขอโชคขอลาภอยู่ครับตั้งแต่ก่อนสมัยบ่มี YouTube เนาะครับเนาะตั้งแต่ไปหาขอเอากับพี่กับน้องอยู่หม่องสุบอนก็มีผู้ไปนำหลายครับแต่ก่อนบ่มี ไอ้ช่อง YouTube ลงดอกครับ บ่ได้เผยแพร่หยังก็ ก็พอได้ต้นอแต่แน่ได้กินได้อยากไปเรื่อยอยู่ครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลเอาวะ ทีนี้เพิ่นก็เปิดตลาดกว้างเนาะครับให้เฮาได้สื่อสารถึงกันสู่หม่องสู่บ่อนเอ่ออยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ประเทศใดอยู่ประเทศใดก็เห็นกันครับผมจะมันดีคักซะเพิ่นเปิดโอกาสให้เฮาพบพ้อกันเนาะครับเนาะเอามื้อนี้บ่เว้า หลายใหญ่ห่างเนาะครับบ่เว้ายาวเว้ายืดมื้อนี้ขอฝากท่านผู้ชมเด้อ คันชอบพ่ออีพ่อค้าพาเลาะชอบทิพย์อีพ่อค้าพาเลาะชอบการขอโชคขอรับอีพ่อค้าพาเลาะก็ขอโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่ากด subscribe นำแน่ครับอีพ่อค้าก็บ่เก่งดอกครับทั้งด้านนี้ก็ได้ปูปูว่าปลางมไปนำเพิ่นซื่อมื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่สุขสำดีอยู่สุขสบายสำบายกายมีเงินมีทองใส่อย่าขาดมือเด้อครับเด้อขอมีสุขวิลาภต่อไปทางหน้ามื้อนี้ขอกล่าวคำสวัสดีครับผม นี่แหละครับต้นที่ให้โชคอีพ่อค้าพาเลาะ มาตลอดครับ เบิ่งกะเป็นต้นไม้ธรรมดานี่ครับ แต่ว่ามาขอโชคขอลาภนำเพิ่นยามใด เข้าเป้า ตลอดครับโค้งสุดท้าย สิมาแวะหม่องนี้แหละครับ ก่อนรัฐบาลเพิ่นสิ ขอดฉลากกินแบ่งสิมาแวะอยู่ตลอดครับนี่ เป็นต้นไม้ธรรมดานี่ครับแต่ว่าเจียงแท้ๆได้หมื่นแท้ๆดูสดใส บ่เศร้าบ่หมองครับ เออคล้ายๆกับมีเจ้าแม่นางไม้มาอาศัยรักษานี่ล่ะ ครับนี่ ผมมีถ่ายให้เบิ่ง นี่ งวดนี้นั่นก็เข้าเป้าอยู่ครับพี่น้อง สลากกินแบ่งของรัฐบาลก็ได้ แต่ว่าบ่เข้าเป้าหม่องสลับ ตำแหน่ง ตัวมันบ่ถือทางนี่แหละครับพี่น้อง คือจังเว้าให้ฟังว่าหั่นล่ะครับที่ผ่านมาว่าหั่น สลับบ่ถือทางครับ เอาเลขนอไปไว้ทางหลังหมดเอาเลขหอกับเลขจอมาไว้ทางหน้าหมด นี่แหละครับ มันก็เลยผิดกับ ผิดทางครับเอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะท้ายให้ท่านผู้ชมเยี่ยมชมแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม